ตรวจสอบเช็คเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทล่าสุด เกิดคำถามว่าทำไมไม่ได้เงินไร่ละพันและเงินธ.ก.ส.เข้าวันไหนเงินช่วยเหลือชาวนาไม่เข้าทำไงจะหาคำตอบให้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2566 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ใกล้สิ้นเดือนธันวาคม 2566 นะครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทล่าสุดนะครับ เกิดคำถามว่าทำไมไม่ได้เงินไร่ละ 1,000 บาท เงินช่วยเหลือชาวนาไม่เข้าทำยังไง และเงินธ.ก.ส.เข้าวันไหน กรณีเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 ตามนโยบายรัฐบาล ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาท ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิต 2566/67 นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะครับ ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีของชาวนาโดยตรงมาอย่างต่อเนื่อง เงินช่วยเหลือชาวนาล่าสุดนะครับ โอนในรอบที่ 2 เพิ่มอีกจำนวน 6,105 ล้านบาท โดยมีเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์อีกจำนวน 688,013 ครัวเรือน โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกร เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 นะครับ ทำไม ไม่ได้เงิน ไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ขณะเดียวกันธ.ก.ส.ยังโอนเงินเข้าบัญชีของชาวนาโดยตรงยังไม่ครบถ้วน ยังมีเกษตรกรอีกจำนวนประมาณ 170,000 ครัวเรือน ที่ยังอยู่ในกระบวนการเตรียมการโอนเงิน เพราะข้อมูลการลงทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติม บางกรณีพบว่า ชื่อที่ขึ้นทะเบียนไม่ตรงกับชื่อบัญชี หรือบัญชีเงินฝากที่แจ้งไว้ ไม่มีความเคลื่อนไหว บัญชีถูกปิดหรือถูกอายัด รวมถึงสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ เมื่อตรวจสอบพบว่าเสียชีวิต ต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้รับประโยชน์นะครับ ต่อมานะครับ เงินธกส.เข้าวันไหน ธกส.นะครับ จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูล และทำการโอนเงินให้เกษตรกร โดยจะโอนเงินภายหลังจากที่ได้รับข้อมูลทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใน 3 วันทำการ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงเดือนกันยายน 2567 นะครับ การโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งข้อมูลทบก.ให้ธกส.ทุก 1 เดือนนะครับ การโอนเงินของธกส.ครั้งถัดไปนะครับ ทุกวันที่ 28 ของเดือน ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ เงินช่วยเหลือชาวนาไม่เข้าทำไงนะครับ ตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรจากการขึ้นทะเบียนของกรมส่งเสริมการเกษตร ปี 2566 คลิกไปที่ farmer.doe.go.th นะครับ ตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนาของเว็บไซต์ธกส.จะอัปเดตข้อมูลล่าสุดปรากฏขึ้นข้อความเตรียมรับเงินในเดือนพฤศจิกายน 2566 และภายในเดือนธันวาคม 2566 สามารถตรวจสอบสถานะโอนเงิน โดยไม่ต้องไปธนาคารตามขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ chongko.inbaac.com 2. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 3. กดค้นหา 4. ระบบจะแจ้งว่าชื่อโครงการ เลขที่บัญชี วันที่โอน สาขาธกส.ครับ มีเกษตรกรบางท่านนะครับ เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้ว มีข้อความขึ้นว่า ไม่ส่งธกส.ก็ขอให้ติดต่อสอบถามกับธกส.สาขาใกล้บ้าน ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ